ผู้ชะล่าใจ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่าง ย่อมเป็นผู้ทำให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันไม่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม เหตุห้าอย่างอะไรกันเล่า เหตุห้าอย่างคือ ไปมาหาสู่สำนักหญิงแพทย์สยาเนืองเนือง ไปมาหาสู่สำนักหญิงม่ายเนืองเนือง ไปมาหาสู่สำนักสาวแก่เนืองเนือง ไปมาหาสู่สำนักคนถูกตอนแล้วเนืองเนือง ไปมาหาสู่สำนักภิกษุณีเนืองเนือง ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุที่ประกอบด้วยเหตุห้าอย่างนี้แล ย่อมเป็นผู้ทำให้เกิดการรังเกียจ กินแหนงแคลงใจ แก่เพื่อนผู้ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกันว่า คงจะเป็นภิกษุลามก ถึงแม้ว่าผู้นั้นจะเป็นผู้มีธรรมอันไม่กลับกำเริบ คือเป็นผู้สิ้นอาสวะแล้วก็ตาม